สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หลังจากเมื่อวานย้ายค่ายแล้วสำเร็จแล้ววันนี้เรามาพูดถึงโปรโมชั่นย้ายค่ายมาในเครือข่าย True Move กันต่อนะคะ ก่อนไปชมรายละเอียดหมอนฝากกดไลค์กดหัวใจหรือกดแชร์ได้เลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับหมอนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับแพ็กเกจย้ายค่ายมาในเครือข่าย True Move ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ มีให้เลือกอยู่ สอง แพ็กเกจนะคะ เป็นระบบเติมเงินด้วยนะคะ ไม่ใช่รายเดือนนะคะ เป็นแบบเติมเงินไม่มีข้อผูกมัดอะไรเลยนะคะ เติมเงินหมายถึงว่าคุณสามารถเติมเงินเข้าไปตามจำนวนแพ็กเกจที่คุณเลือกแล้วคุณก็กดรหัสสมัคร เมื่อคุณสมัครแล้วระบบมันจะต่ออายุให้อัตโนมัติเลยทุกๆเดือนนาน หก เดือนหรืออาจจะมากกว่าก็ได้ นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแพ็กเกจแรก ความเร็วอยู่ที่ สิบห้า เมกะบิตเลยนะคะ เน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิต ราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ราคารวมภาษีด้วยนะคะ หนึ่งร้อย บาทนี้ รวมภาษีแล้วนะคะ จ่ายแค่ หนึ่งร้อย บาท เป็นแบบเติมเงินเลย สามารถสมัครได้เลยนะคะ ก็คือให้เรากดรหัสนะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเจ็ดสองหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สองนะคะ เน็ตความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีด ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เมกะบิต ได้ Wi-Fi True Move ฟรีนะคะ ราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้ราคาก็รวมภาษีเหมือนกันนะคะ ใครที่ต้องการสมัครนะคะ ให้กดรหัสนะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเจ็ดสองเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ทั้งสองแพ็กเกจที่หมอนบอกความเร็ว สิบห้า เมกะบิต และความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนี้นะคะ ไม่มีค่าโทรให้นะคะ ถ้าคุณต้องการโทรคุณเติมเงินเข้าไปต่างหากนะคะ หรือไม่ไม่โทรปกติคุณสามารถโทร Messenger โทร ไลน์ พวกนี้โทรฟรีอยู่แล้วนะคะ ได้ Wi-Fi ของ True Move ฟรีนะคะ และทุกแพ็กเกจนี้ราคาที่หมอนแจ้งรวมภาษีนะคะ ต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆ สามสิบ วันนาน หก เดือนหรืออาจจะมากกว่า สามารถสมัครได้โดยการย้ายค่ายมาในเครือข่าย True Move เท่านั้นนะคะ สามารถสมัครได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก True Move นะคะ อาจจะหลังจาก สามสิบเอ็ด สิงหาไปก็อาจจะสมัครได้ ก็ให้ลองกดรหัสย้ายค่ายก่อน แล้วค่อยมากดรหัสที่หมอนบอกในเครือข่ายของ True Move นะคะ คือมันถูกมากเลยนะคะ อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดหัวใจด้วยนะคะ